ค่ะสำหรับคนที่สงสัยนะคะในเรื่องความรักหรือสัมพันธภาพ ระหว่างเขากับคุณนะคะ ว่าในช่วงนี้เนี่ยความรักอ่ะจะเป็นอย่างไรจะเหมือนเดิมหรือเปล่านะและเขาว่า ยังรักคุณเหมือนเดิมหรือเปล่า นะคะเรา มาลองเสี่ยงทายนะคะด้วยการเลือกไพ่จากสามสำรับนี้นะคะ สำรับที่1นะคะก็คือสีดำนะคะสำรับที่2นะคะเป็นสีขาว สำรับที่3นะคะเป็นสีน้ำตาลนะคะก็ ขอให้คำตอบของไพ่ออกมาแม่นๆนะคะขอบารมีพระนางโสมาสีกาเทวนาคนาเทวีนะคะ ช่วยดลบันดาลให้คำตอบนะคะออกมาแม่นยำที่สุดนะคะเรามาเริ่มกันเลยนะคะก็ สำหรับผู้ที่เลือก สำหรับที่1นะคะ อาจารย์จันขอจับไพ่2ใบ อันนี้อาจารย์เนี่ย สับไพ่ไปแล้วนะคะก็เลยจะเลือกเลยละกัน อันนี้นะคะได้แล้วเดี๋ยวจะมาเฉลย เอ๊ะ อะไรกันเนี่ย จะได้ไพ่แนวเดียวกันซะงั้นนะคะ รู้เรื่องมาก อันนี้เลยละกันอุ๊ย สำหรับคนนะคะ ที่เลือก สำรับที่หนึ่งนะคะคำตอบมาค่อนข้างที่จะ ความรักในช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยดีนะคะก็คือค่อนข้างที่จะเฉยชาเล็กน้อยแล้วก็อาจจะห่างเหินกัน เหมือนกับว่าไม่ค่อยได้ใส่ใจอะไรมากมายนะคะจนจะเป็นญาติกันอยู่แล้วนะคะอาจจะอยู่ด้วยกันเหมือนเป็น ญาติเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มีความเกรงใจนิดนึงก็ถ้าเป็น ในเรื่องความรักก็คืออยู่ๆกันไป เหมือนเป็นญาติผู้ใหญ่ ที่เป็นเหมือนแม่อยู่ในบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะแปลว่าถ้าเป็นผู้ชาย จับได้ไพ่ส่วนนี้นะคะก็อาจจะมีความกลัวภรรยาสักนิดนึงคือว่าก็มีอะไรก็นิ่งไว้อะไรอย่างเงี้ยปล่อยให้ภรรยาเป็นใหญ่ไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นผู้นำ ของครอบครัว ส่วนผู้ที่เลือกสำรับที่2นะคะก็ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นความหมายที่ค่อนข้างจะชอบไปเที่ยวนะคะ อันนี้เนี่ยก็ อาจจะไปหาพบญาติผู้ใหญ่หรือไปเป็นครอบครัวนะคะ พ่อแม่ลูกอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ สำหรับอันนี้กับอันนี้ก็จะดีกว่านิดนึงนะคะ ก็มีความสุขดีนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยจะถ้าเป็นเรื่องอยู่กับการง้อ งอนคืนดีนะคะ ก็พาเขาไปเที่ยวได้นะคะ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าอยากจะได้ให้แฟนนะคะกลับมารักหรือว่ากำลังงอนกันอยู่อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ให้ง้อเขาด้วยการที่เอาของขวัญไปให้อะไรที่มันสวยงามนะคะ หรือเป็นไม่ใช่กระเป๋าแบรนด์เนมหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ที่แบบว่าผู้หญิงชอบอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะเป็นสิ่งของนะคะที่แฟนคุณชอบมากอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เอาไปเอาใจนิดนึงแล้วก็แถมการพาไปกินข้าวแบบว่า โรแมนติกนะคะบรรยากาศดีๆแล้วก็ อาจจะ พาไปเที่ยวในที่ที่ เป็นรางวัลให้เขาหรือว่าเนี่ยอยากไปเที่ยวต่างประเทศอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ประมาณนั้นนะคะหรือจะเป็นแนวธรรมชาติป่าเขาไม้อะไรอย่างนี้ก็ได้ ก็โอเคนะคะถือว่าอันนี้เนี่ยสัมพันธภาพค่อนข้างที่จะ ดีนะคะ ส่วนอันสุดท้ายนะคะสำหรับที่3นะคะ ความรักนี่ก็ดีมากเลยนะคะ ก็ถือว่าอยู่ด้วยกันด้วยความเข้าใจนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะรักกันมั่นคงนะคะ ก็จะความรักก็จะดีอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆ หรือว่าถ้าตอนนี้ไม่ดีอนาคตข้างหน้าเขาจะปรับปรุงตัวนะคะ ในทางที่ดีขึ้น เขาจะรักคุณมากขึ้น แล้วก็ใส่ใจทุกอย่างนะคะ ก็คือเขาจะเข้าใจ แล้วก็เอานิสัยที่ไม่ดีนะคะมาปรับเปลี่ยนนะคะ จนทำให้คุณรู้สึก มีความสุขนะคะ ที่ได้เขาเป็นคู่มากนะคะในครั้งนี้นะคะ ก็โอเคค่ะ จบเรียบร้อยนะคะ ขอให้คำตอบที่ทุกคนได้ฟังนะคะ แล้วก็คนที่เลือกนะคะ เป็นคำตอบที่แม่นๆกันละกันค่ะ